สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เจนก็จะมาแนะนำวิธีการกดสั่งซื้อสินค้าในระบบของเรานะคะ ก่อนอื่นเราก็ไปทำการล็อกอินก่อนเลยค่ะ อันนี้เราล็อกอิน มีความช้า พอเราล็อกอินเข้ามาแล้วนะคะ เราก็ให้มาดูตรงนี้เลยค่ะ ตารางการสั่งซื้อ LRP นะคะ แล้วก็กดตรงนี้เลยค่ะ แก้ไขการสั่งซื้อ พอแก้ไขการสั่งซื้อนะคะ มันก็จะเข้ามาในหน้านี้นะคะ เราก็จะเห็นสินค้าที่เราใส่ในตะกร้าไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เราก็ ถ้าเราจะเอาให้ไวเราก็มาเขียนตรงนี้เลยค่ะ มามากดตรงนี้นะคะ เพิ่มสินค้าในตะกร้า อย่างเช่น วันนี้ยาสีฟันออนการ์ดเข้าแล้ว เจนก็จะเสิร์ชยาสี เอาแค่นี้ก่อน ยาสี มันก็ มันก็จะขึ้นมาว่าเป็นยาสีฟันสูตรออนการ์ดนะคะ เจนก็คลิกเลือก พอคลิกเลือกเสร็จเนี่ยนะคะ มันจะมาโผล่อยู่ข้างล่างนะคะ ยาสีฟันสูตรออนการ์ดนะคะ คะแนนส่วนตัวก็คือ หก พี วี นะคะ แล้วก็เอ่อราคา สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ตรงนี้ช่องที่ว่าจะใช้คะแนนหรือไม่นะคะ เราสมมติว่าถ้าเราอยากใช้คะแนน เราก็กดเลือก แล้วก็กด หนึ่ง อันนี้คือไม่ต้องเสียเงินนะคะ อ่า มันก็เขียนอะไรมาแล้วก็ตกลงไป อ่า จากนั้นเนี่ยเราเข้ามาดูเลยว่าเห็นไหมคะ ยาสีฟันสูตรออนการ์ด หนึ่ง หนึ่งชิ้นนะคะ อ่า ใช้ สิบ point ในการแลก ไม่ต้องเสียเงินนะคะ ทีนี้เดี๋ยวดูต่อไปว่าเจนอยากจะได้อะไร แต่ว่าจริงๆแล้วเจนไม่ได้อยากใช้คะแนนแลกนะคะ เจนจะกลับไปซื้อแบบอืม ค่ะ อันนี้ของในตะกร้าที่ ที่ ที่เจนมีอยู่แล้วเนี่ย แนะนำว่าให้เราใส่ของที่เราอยากได้ก่อน แล้วค่อยไปลบทีละอัน อันนี้เจนสั่งซื้อไปแล้วรอบที่แล้วนะคะ เจนจะลบออกบางส่วน โอเค เจนจะลบอันนี้ออก ก็แล้วก็ลบ สกินแคร์ สกินแคร์ตัวนี้ดีมาก ตัวนี้ตัวนี้เอ่อ Essential Skincare Hydrating Cream นะคะ อันนี้ใช้อยู่แล้วก็ใกล้จะหมดละเลยสั่งเพิ่ม อ่า แล้วก็ ไวโอเลชหอมนะคะแล้ว Easy Air Easy Air ก็คือ Breathe นะคะ แล้วก็ ที ทรี ที ทรี เอามา เอามานี่พอดีเลย เอามาแต้มสิว ตอนนี้มีสิวนะคะ โอเค ยาสีฟันสูตร On Guard อ่ะ อันนี้ อันนี้ถ้าเราจะเพิ่มเร็วๆ แบบที่เรารู้ว่าเราต้องการอะไร เราก็กดตรงนี้ได้เลยนะคะ เอ่อ อย่างเช่น เบอร์กามอต เราพิมพ์ค้างไว้ เดี๋ยวมันก็ขึ้น มาแล้ว เบอร์กามอต Essential Oil อ่ะ พอเรากดใช่ไหมคะ เดี๋ยวมันก็มาเพิ่มอยู่ใน เอ่อ ตะกร้าสินค้าของเรา ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรานึกไม่ออกอยากจะไปดูตัวสินค้าอื่นๆว่ามีอะไรให้เราเลือกบ้าง เราก็คลิกตรงนี้เลยค่ะ ดูสินค้าอื่นๆ อ่า พอดูสินค้าอื่นๆ เราก็ดู เอ่อ เจนไปดูอันนี้ดีกว่า Essential Oil อะไรที่ว่าน่าสนใจ เจนไปดูตระกูล On Guard เพิ่มเติม เพราะชอบมากนะคะ อันนี้เป็น Mouthwash เอ่อ นอกจากแบบ เอ่อ ทำให้ลมปากสดชื่นแล้วอะค่ะ เรายังสามารถที่จะแบบใช้เวลาที่เราเป็นร้อนในอะค่ะ เป็นแผลร้อนในนะคะ ก็อมๆกลั้วๆนะคะ อ่า อันนี้ Foaming Hand Wash อันนี้ก็ใช้ประจำ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ ก็ต้องล้างมือบ่อยมากนะคะ อ่า อันนี้ก็เป็น On Guard Oil Blend นะคะ ส่วนยาสีฟันก็คือตัวนี้นะคะ เมื่อสักครู่เจนกดไปแล้ว อ่ะ ถ้าเราไม่ ไม่ ไม่ได้อยากได้อะไรในนี้เพิ่มเติม เราก็ถอยกลับ แล้วเราก็ไปดูสินค้าอื่นๆนะคะ อ่ะ ลองดูน้ำมันหอมระเหยสูตรผสม ว่ามีอะไรบ้าง เออ โอ้ Immortelle อันนี้น่าสน แต่เจนยังมีอยู่ โอเค อ่า เมื่อเช้ามีคนถามว่า Zendocrine นะคะ เอ่อ มีสรรพคุณอะไรบ้างนะคะ จริงๆ ถ้าเราคลิกเข้าไปเนี่ย มันก็จะมีแบบบอกคร่าวๆ เนี่ย Zendocrine Essential Oil Blend คือน้ำมันหอมระเหย เอ่อ ที่ผ่านการผสมผสานระหว่าง Tangerine Rosemary Geranium Juniper Berry และ Cilantro นะคะ ก็โดดเด่นในเรื่องของกลิ่นและคุณสมบัติที่ทรงพลัง แต่ว่าเขาก็แบบ อืม ไม่ได้บอกชัดเจนเนาะ ประโยชน์สำคัญก็กระจายกลิ่นหอมอโรมาในทุกพื้นที่ที่ต้องการ ข้อมูล ข้อมูลเพิ่มเติม อ่ะ เราก็เข้าไปดูสมมติว่าถ้าเราอยากรู้ อ่ะ อันเนี้ยจะมาเต็ม จะมาเต็ม ข้อมูลเพิ่มเติม อันนี้มาเต็มเลยนะคะ เราก็สามารถดูได้ แล้วก็ อ่ะ ถ้าอยากได้เราก็กลับไปคลิก นะคะ กลับไปคลิกเพิ่มลงในตะกร้า แต่เจนยังไม่อยากได้ เจนจะกลับไปที่หน้า อ่ะ เรากดตรงนี้ก็ได้ เจนอยากไปดู ดูแลส่วนบุคคล เข้าไปเลย ก็จะมีกลุ่มสกินแคร์นะคะ กลุ่มสกินสกินแคร์ กลุ่มยาสระผม ซึ่งจะบอกว่าเจนก็ใช้ เดี๋ยวเข้าไปให้ดู ซาลอน ซาลอน นะคะ เจนใช้ โอ้ มีสองตัว ก็คืออันนี้เป็น เอ่อ แชมพู อันนี้เป็นครีมนวด ซึ่งเจนใช้ประจำอยู่แล้ว แล้วก็มี มีอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวไปดู อืม กลุ่มผลิตภัณฑ์สปา แนะ ฮะ ในไทยมีสปาแค่ เอฟ ซี โอ นะคะ ก็คือ เอ่อ น้ำมันมะพร้าวกับตัวสปา Hand and Body Lotion มีแค่นี้ แต่จริงๆ ถ้าผลิตภัณฑ์สปาใน เอิ่ม ของ ยู เอส อะค่ะ มันจะเยอะมาก มีทั้งสครับขัดผิว มี เอิ่ม ตัว bath bar แล้วก็แบบพวกครีมอาบน้ำ โลชั่นอาบน้ำ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มี อืม อ่ะ สกินแคร์ เข้าไปดูเลย สกินแคร์นะคะ อันนี้เป็น cleanser นะคะ ไอตัวนี้ที่เจนบอกว่าดีมาก เออ เจนชอบนะคะ ใต้ตาคืออันนี้ อันนี้เป็น anti aging อืม ซึ่ง เออ ตรงนี้เจนก็มีหมดแล้วอะเนาะ มีโทนเนอร์ มีอะไร เออ อ่ะ ทีนี้ กลับไป ไปหน้าหลัก อืม ไหนเดือนนี้โปรโมชั่นตรงนี้ อ๋อ เซนโทคริน ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใครอยากได้ แล้วก็วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าพคเราก็ยัง เอ่อ ได้รับการส่งฟรีอยู่นะคะ อ๋อ แล้วก็อันนี้ Response Kit เออ อันนี้เจนสนใจ อ่า ถ้าเป็นพวกโปรโมชั่นพิเศษนี่มันจะอยู่ตรงนี้ค่ะ Special Offer เข้าไปเลย นี่ Response Kit โอ้ย ได้ หนึ่งร้อยสามสิบห้า พี วี ด้วยคะแนนส่วนตัว เพิ่มเลยจ้า อืม เข้าไปดูก่อนดีไหมอะ ก่อนเพิ่ม พาเพื่อนๆเข้าไปดูก่อน ตัว Response Kit นะคะ ก็ เอ่อ ในชุดนี้นะคะ ก็มี Lavender Lemon Peppermint Adaptive Easy Air On Guard นะคะ อ่ะ ขยายให้ใหญ่ขึ้น เราก็กด อ่ะ มันก็จะโชว์ให้เราดู ดีงามค่ะ ดีงาม เอาเลย เจนก็เอาชุดนี้แล้วกันนะคะ ได้ หนึ่งร้อยสามสิบห้า พี วี ก็เพิ่มลงในตะกร้า ตรงนี้เขาเขียนว่ารายการนี้ไม่สามารถตั้งเวลาจัดส่งล่วงหน้าได้ หากคุณต้องการรายการนี้คุณต้องเลือกวิธีการจัดส่งทันที ซึ่งก็หมายความว่าเรากดสั่งตอนนี้ แล้วเราก็ต้องกด เขาเรียกอะไรนะ กดสั่งเลย อ่ะ เราก็ไปที่ตะกร้าเหมือนเดิม นะคะ ไปที่ตะกร้า แล้วเราก็ โอเค ตอนนี้เรามีอะไรบ้าง เรามีเบอร์กามอต มียาสีฟัน มี Response Kit อ่า แต่เบอร์กามอตเนี่ย เมื่อสักครู่เจนยกตัวอย่างเฉยๆ แต่เจนมีแล้ว เจนเอาออก อือหือ แล้วมันก็จะอัปเดตขึ้นมาเป็นอย่างนี้นะคะ อ่า โอเค รายการในตะกร้าของเจนก็มียาสีฟันสูตร On Guard มี Response Kit รวมแล้วเนี่ย มันก็ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด พี วี เราดูตรงนี้ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด พี วี แล้วก็คะแนน เอ่อ แล้วก็ยอดเงินจะเป็นเท่านี้นะคะ โอเค เราก็ ถ้าเราจะเอาเราก็กด Check Out แต่ว่า เอ่อ อ่ะ ให้ดูตรงนี้นิดนึง เขาบอกว่า Response Kit ใช่ไหม เขาบอกว่าต้องความถี่ในการสั่งซื้อครั้งเดียว ก็คือหมายความว่า เอ่อ มันเป็นชุดพิเศษอะ ถ้าเราจะสั่งเราก็สั่งเลย ถ้ามันหมดแล้วมันก็หมดเลย อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ไม่มีการที่แบบว่าจะมาเซฟเก็บไว้ แล้วพอถึงเวลาเราค่อยจัดส่ง ไม่ใช่นะคะ อันนี้เราก็ต้องสั่งเลย เวลาสั่งเลย ทุกครั้งให้เรามาดูตรงนี้ค่ะ ดูรายการที่สั่งทั้งหมด ถ้าภาษาอังกฤษก็คือ view total ซึ่งรายการที่สั่งทั้งหมดเนี่ย เขาก็จะเหมือนสรุปตะกร้าสินค้าให้เรา ตะกร้านะคะ จำนวนรวมของรายการก็มี สอง รายการนะคะ ค่าจัดส่งไม่มียังฟรีอยู่นะคะ แล้วก็มูลค่าเพิ่มเป็นเท่านี้ จำนวนที่ต้องชำระก็เป็นเท่านี้นะคะ เออ จริงๆ ภาษีมูลค่าเพิ่มมันรวมอยู่ในสินค้าเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องกังวลนะคะ อ่า คะแนน พี วี ที่เจนจะได้ทั้งหมดก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด พี วี อ่า ถูกต้อง จะให้จัดส่งสินค้าตามที่อยู่จัดส่งที่เราให้ไว้ก็โอเคนะคะ ถ้าจะไปรับเองที่ศูนย์บริการก็ติ๊กช่องนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเจนจะให้ดู อืม โอเค พอเราคลิก total แล้ว เราก็กด check out คุณต้องการบันทึกการเปลี่ยนแปลงผู้ดำเนินงานตอนต่อใช่ พอ check out เสร็จปุ๊บ เขาก็จะให้ดูตรงนี้ ที่อยู่จัดส่งอ่าถูกต้อง ที่อยู่จะ เอ่อ เอ่อ โอเค ที่อยู่ถูกต้อง การชำระเงินอ่าใช้บัตรเครดิตนี้ถูกต้อง เสร็จปุ๊บ ตรงนี้เลยค่ะ เรามาดูตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นรายการที่เราสั่งซื้อเนาะ แต่ว่าตรงนี้ อ่า เขาจะให้เราดูว่า เราอะได้คะแนนสะสม LRP นะคะ คะแนน LRP ที่ได้รับเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดู ยาสีฟันสูตร On Guard ราคาเท่านี้ คะแนนมัน หก พี วี ใช่ไหมคะ หก พี วี เนี่ย เอ่อ เจนได้เปอร์เซ็นต์ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว หก สามสิบแปด เราต้องได้คะแนน LRP อ่า อยู่ หนึ่งจุดแปด ถูกต้อง นะคะ แล้วก็เอ่อ response kit นะคะ มัน หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด พี วี ก็คูณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไป เจนก็จะได้แต้มสะสมอยู่ที่ สี่สิบสองจุดสาม แต้ม อันนี้ถูกต้องโอเค พอเราเช็คทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไปกดตรงนี้เลยค่ะ ดำเนินการสั่งซื้อนะคะ กดเลย พอ พอเราสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อย รายการสินค้ามันก็จะขึ้นเลยค่ะว่า เอ่อ order number ของเราเบอร์นี้นะคะ อ่า ที่อยู่จัดส่งตรงนู้นตรงนี้ อืม นะคะ แล้วก็รายการมีนี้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  แล้วตรงนี้สำคัญค่ะ เราก็ดูมันจะมาสุดท้ายเลยว่าเราได้รับ Product of the Month หรือไม่นะคะ อันนี้เจนได้รับแล้วเราไปดูตรงนี้ เขาบอกว่ายอดสินค้าเป็นศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ก็คือเขาไม่คิดเงินเรา ไม่คิดราคาสินค้านะคะ เราก็เหมือนได้ฟรี จำนวนที่เขาจะจัดส่ง อ่า มี On Guard หนึ่ง มี Response Collection หนึ่ง แล้วก็มี เอ่อ Product of the Month หนึ่ง นะคะ โอเค แล้วก็ดูตรงนี้ใบแจ้งหนี้ วันที่เราสั่งซื้อ สิบสี่ เดือนห้า ก็ยอดในเดือน เป็นยอดในเดือนห้า ก็เดือนพฤษภาของเรานะคะ รหัสของเราอันนี้ อ่า ถูกต้องเรียบร้อยนะคะ อ่า ทีนี้อยากจะให้ดูนี้ ถ้าเราอยากจะปริ้นเก็บ ปริ้นเก็บนะคะ เราก็กดเวอร์ชันที่สามารถพิมพ์แบบได้ กดเข้าไปจะเห็นแบบสรุปหมดเลย ส่งให้ใครที่อยู่ไหนนะคะ อ่า รายละเอียดเป็นอะไร คือมันจะบอกหมด ก็คือเหมือนกับสรุปให้เราอีกทีนึง แล้วถ้าแบบใครสั่งบ่อยสั่งเยอะจะปริ้นเก็บไว้ก็ดีนะคะ ค่ะ หลังจากกดเรียบร้อยแล้วนะคะ กดสั่งเรียบร้อยแล้วเนี่ย เอ่อ เราจะได้รับนะคะ Order Confirmation กับ Shipping Confirmation ทางอีเมลนะคะ เอ่อ ซึ่งการส่งของอะค่ะ เอ่อ หนึ่งถึงสอง วันเราก็ได้รับของแล้วนะคะ แล้วก็ เอ่อ ตอนนี้ค่ะ ค่าจัดส่งยังฟรีอยู่นะคะ แต่ว่า เอ่อ หลังจากวันที่ สิบห้า พฤษภาคมเป็นต้นไปแล้วก็จะมี เอ่อ ค่าจัดส่งนะคะ หนึ่งร้อย บาทต่อบิลนะคะ ทั่วประเทศค่ะ โอเค ใครมีคำถามอะไรนะคะ ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ แล้วก็พบกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ